กระบะครับ Ford Ranger ฮะ ราคาแค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ มีชุดแต่งเขาแต่งแบบคล้ายๆ Wildtrak เลยนะฮะ นี่ครับล้อแม็กนะ พาชมรอบคันนะครับ นี่ สีสวยเลยนะครับ นี่ฮะ มีชุดแต่งมาด้วยนะครับนี่ พาดูภายในครับ นี่ครับ ของเดิมเลยนะฮะ นี่นะมีตัววัดรอบ วัดบูทนะฮะของเทอร์โบนะ สามารถเรา ปรับบูทได้นะครับ ไม่ให้เกิดความเสียหายต่อเครื่องยนต์ นี่ฮะโดยรวมเบาะนะครับสะอาดนะ นี่ครับด้านหลัง นะฮะหลังคา200,000 กว่าบาท กับสภาพนี้ ไม่เลวเลยทีเดียวครับ นี่ฮะ Ford Ranger ครับมีตัวชุดแต่งด้วยนะ